ขอเจริญพรญาติโยมศรัทธาสาธุชนและลูกหลานทุกๆคน เราก็ใกล้จะ ได้ เวลาสำคัญ ก็คือ ออกพรรษาแล้วก็จะมีการทอดกฐินกัน ซึ่งปีนี้ บรรยากาศของการทอดกฐินก็ จะแตกต่างกับทุกปี เพราะเรายังมีเงื่อนไขอยู่กับเรื่องของโควิดนะ หลายๆวัดยังไม่มีเจ้าภาพ ทอดกฐิน ปีนี้หลวงพ่อก็รับเป็นเจ้าภาพให้กับวัดต่างๆที่ไม่มีผู้จองกฐินประมาณ15วัดนะ ซึ่งส่วนใหญ่หลวงพ่อก็จะมอบหมายให้ลูกศิษย์แต่ละคณะไป ทอดกฐินกัน ส่วนที่วัดพระบาทน้ำพุเราเองเนี่ยปกติแล้วก็จะมี มูลที่ฮอนด้าประเทศไทย หรือที่เราเรียกกันว่าฮอนด้านะ ก็จะเป็นเจ้าภาพหลัก นอกจากนั้นก็จะมีเจ้าภาพร่วม บางปีก็มีถึง 10-20 เจ้าภาพ แต่ปีนี้ Honda เองก็ยังเป็นเจ้าภาพหลักอยู่ แต่ว่าทาง Honda เองก็จะลดจำนวนคนที่มา เหลือ ไม่กี่คนจากที่เดิมทีเคยมีเป็นหลัก500เป็นพันคน มาร่วมทอดกฐินกันทุกปี ซึ่งตรงนี้เองก็ทำให้หลวงพ่อได้ คิดว่าเป็นโอกาสที่ดีนะที่พวกเรา จะได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ เพราะเจ้าภาพ ที่จะมาร่วมตามปกติทุกปีก็อย่างน้อยก็ 10-20 เจ้าภาพเนี่ยตอนนี้ก็คือ ทุกคนก็ยังอยู่ใน สภาพที่ลำบากอยู่นะ เพราะเจ้าภาพร่วมก็จะมีน้อยมาก หลวงพ่อจึงเห็นว่าเป็นโอกาสที่ดีนะที่พวกเราชาวนาถะนะ จะได้ร่วมกันเป็น เจ้าภาพหลักร่วมกับทางมูลที่ฮอนด้าประเทศไทยด้วย จึงได้มอบหมายให้หมอบีและลูกศิษย์ นาถะกลุ่มนาถะของเราเนี่ย ได้ประกาศเชิญชวนนะพวกเรา ให้ไปร่วมทอดกฐินกัน บางคนก็คงอยากจะรู้ว่า วันที่เท่าไหร่นะทอดกฐิน วันที่ 13 พฤศจิกายน เราก็จะมีพิธีทอดกฐินที่วัดพระบาทน้ำพุกัน ซึ่งใครที่ สนใจหรือต้องการที่จะเดินทาง ร่วมไปกับ คณะนาถะหรือหมอบีก็สื่อสารกับหมอบีได้โดยตรงนะฮะ ส่วนหลวงพ่อก็จะรอต้อนรับพวกเราอยู่ที่วัดเพราะวันนั้นเป็นวันเสาร์นะ ก็น่าจะสะดวกสำหรับหลายๆคนที่เป็นวันหยุดด้วยนะ ปีนี้ วัดพระบาทน้ำพุ แตกต่างจากทุกๆปีที่ผ่านมาเพราะว่าเรายังอยู่ใน ปัญหาของโควิด และนอกจากนั้นวัดเราก็ได้ เปิด โรงพยาบาลสนามนะ รับผู้ป่วยอยู่ที่หน้าวัด ซึ่งโรงพยาบาลสนามนี้ก็มี ความสามารถที่จะดูแลผู้ป่วยได้เนี่ยอย่างน้อยก็100 คนขึ้นไป ถึงถ้าหากว่า มีผู้ป่วยมากขึ้นนะเราก็สามารถจะขยายเตียงซึ่งเราก็ได้วาง กรอบเอาไว้ว่าเราจะขยายได้ถึง500เตียงในพื้นที่ที่เรามีอยู่ นะ ก็อาจจะทำให้ เราไปวัดในช่วงทอดกฐินก็จะได้เห็นกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งก็คือวัดก็ ดูแลผู้ป่วยโควิดด้วยนะไม่ใช่มีเฉพาะผู้ป่วยโรคเอดส์ อย่างไรก็ตามในเรื่องนี้หลวงพ่อก็ ขอให้พวกเราได้ร่วมบุญกันตามกำลังศรัทธา หลวงพ่อเข้าใจดีว่าพวกเราตอนนี้ก็ลำบากกัน แต่พอพูดถึงวัดป่าน้ำพุพวกเราก็เปี่ยมไปด้วยศรัทธา ถึงเราจะมีน้อยเราก็ทำน้อยไม่มีก็อนุโมทนาร่วมกับคนอื่นไป หลวงพ่อก็ฝากงานไว้ให้กับหมอบีและพวกเรากลุ่มนาถะนะได้ช่วยกัน ประชาสัมพันธ์ ทางสื่อทางช่องทางต่างๆ และหลวงพ่อก็ได้อนุญาตให้เปิด บัญชีนะที่ พวกเราหลายๆคนก็อยากจะทำบุญตรงไป ที่วัดพระบาทน้ำพุเลยก็มีบัญชีตามที่จะปรากฏให้เราเห็นทางสื่อต่างๆ แต่ที่จะขึ้นให้พวกเราได้เห็นนะ ซึ่งบัญชีตรงนั้นจะชื่อว่า ทอดกฐินวัดพระบาทน้ำพุ อันนั้นที่เป็นบัญชีที่หลวงพ่อได้อนุญาตให้ทางวัดได้เปิดขึ้นมาเพื่อรองรับศรัทธา ของญาติโยมซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็น ลูกศิษย์ลูกหาเป็นพันธมิตรนะเป็น FC ของหมอบีเป็นส่วนใหญ่นะตอนนี้ผู้คนก็ได้ร่วมทำบุญบริจาคเข้ามาน่าจะถึง3 ล้านแล้วของที่วัด แต่หลวงพ่อก็เชื่อว่ายังมีอีกหลายคนนะที่เพิ่งจะทราบ แล้วก็อยากจะร่วมทำบุญมา บุญปีนี้หลวงพ่อก็ ขอให้พวกเราได้ทราบว่าเราจะนำปัจจัยเหล่านี้ไป ใช้ ในการขยับขยายเตียงที่รองรับผู้ป่วยที่วัดป่าน้ำพุให้เพิ่มขึ้น เพราะตอนนี้ที่วัดเราเตียงเต็มทุกเตียง ผู้ป่วยที่มาใหม่ ที่เป็นผู้ป่วยโรคเอดส์เนี่ยผู้ป่วย HIV เนี่ย ก็ ต้อง เสริมเตียงเข้าไป แล้วก็แน่นมากขึ้นมากขึ้น งั้นปีนี้หลวงพ่อก็เลยตั้ง เป้าหมายเอาไว้นะว่า ปัจจัยที่เราได้จากการทอดกฐินของปีนี้ทั้งหมดเราก็จะนำไปขยายเตียงผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอีก50เตียง ซึ่งจริงๆก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรนะแต่ก็เป็นโอกาสที่พวกเราจะได้ทำบุญ เพราะหลายคนก็ได้ทำบุญโรงพยาบาลสนามมาแล้วนะ บางคนก็ให้เครื่องช่วยหายใจบางคนก็ทำบุญเครื่องเอ็กซเรย์บางคนก็ทำที่นอน เราเป็นโรงพยาบาลสนามที่ค่อนข้างดีนะมีการจัดการที่ดีมี บุคลากรที่ค่อนข้างพร้อม ที่สำคัญก็คือว่าเราให้การดูแลโดยที่ ไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะ ก็ต้องขอขอบใจทุกคนนะที่ได้ ร่วมบุญกับหลวงพ่อนะทำให้หลวงพ่อมีพลัง ในการ ทำเรื่องราวต่างๆได้โดยไม่ยากเย็น จึงเรื่องโควิดก็คงเป็นเรื่องที่เราต้องสู้กันอีกสักระยะหนึ่งนะ แต่หลวงพ่อก็เชื่อว่าพลังของพวกเรายังไงเราก็ จะ ชนะโควิดได้ ก็รอเพียงว่า วันไหนเท่านั้นเองแต่ก็อย่าลืมว่า13พฤศจิกายนวันเสาร์ไปทอดกฐินกันก่อนนะ มีอะไรอยากจะรู้นะอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อนะที่ หมอบีแล้วก็พวกเราที่ทำงาน ในกลุ่มนาถะนะ และก็ขออนุโมทนานะทุกบุญที่ได้ ร่วมบุญกับหลวงพ่อมาไว้ณโอกาสนี้ด้วย จริงๆหลวงพ่อก็ อยากจะ พูดถึงโชคดีของพวกเราที่ดูในวันนี้นะเพราะว่า ใครที่ไป ทอดกฐินวัดวัดน้ำพุเนี่ยก็จะ ได้ สิ่ง ที่เป็นของพิเศษนะ ซึ่งบางคนก็อาจจะเคยเห็นแล้วนะ ว่าของพิเศษนั้นคืออะไรนะหลวงพ่อเตรียมกำไลข้อมือเอาไว้ให้สำหรับพวกเราที่ไป ร่วม ทอดกฐินที่วัดนะแต่ส่วนใครที่อยากจะทำบุญและได้สร้อยข้อมือนี้ก็อันนี้ก็ต้อง สื่อสารนะกับนาถะกับหมอบีนะโดยตรงนะเพราะพวกเราก็ ยังพอ มีนะที่จะแบ่งปันบุญกัน นะก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพให้ดีหลวงพ่อก็มีทั้งความห่วงใยและกำลังใจ นะให้กับพวกเราทุกๆคน มาที่ณที่นี้ด้วยนะ ช่วงนี้ฝนตกนะ ลพบุรีก็น้ำท่วม แต่กว่าจะถึงกฐินน้ำก็ คงจะลดแล้วนะไม่ต้องกังวล นะก็ขอ ขอบใจขออนุโมทนาทุกคนไว้ณโอกาสนี้ขอเจริญพรนะ